อน หุยนกโคตรเท่ อือหือ ก็สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่ได้พูดเสียงการ์ตูนแฮ่ <laughs> วันนี้นะคะเรามาในแนวของการให้ความรู้กันสักนิดนึงเนาะ วินดี้นะคะในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการเล่น PUBG ในการเล่นแบบว่าเรียกว่าจัดอันดับแล้วกันเนาะ ทางเกม PUBG เนี่ย PUBGMobile นะคะ ก็มีการปรับปรุงในเรื่องของการ โหมดจัดอันดับมาใหม่นะคะ ที่ว่าตอนแรกเนี่ยมีการจัด อันดับนะคะ โหมดจัดอันดับที่เล่นเป็นแรงเนาะแรงก็คืออันเก่านะคะ ที่เขาปรับมา จะเป็นสมมติว่าเราอยู่แรงเอทนะคะ เราจะเล่นได้กับแรงคาวเท่านั้นหรือคอน หรือถ้าเกิดเราอยู่คาวเนี่ยเราเล่นได้แค่เอทกับแรงใดได้แค่นี้นะคะ ก็คือเล่นได้แบบแรงข้างเคียงเท่านั้นห่างออกไปไม่ได้เนาะ ส่วนเอทกับคอนเนี่ยก็คือถือว่ารวมกันนะ เวลาเราอยู่คาวเราสามารถเล่นกับคอนได้ ทีนี้นะคะ ที่เขาปรับเข้ามาใหม่เนี่ย ในหมวดของจัดอันดับนะคะ หมวดแรงจัดอันดับเนี่ย ก็ ปรับมาใหม่อย่างที่ทุกคนแบบว่า เฮ้ย ไม่โอเค แบบบางทีเราแบบเวลาเราเล่นน้อย แรงเราก็ขึ้นช้ากว่าเพื่อนๆหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีการปรับมาใหม่นั่นเองนะคะ ก็ จะเป็นในส่วนของแรงบอลนะคะ แรงเริ่มต้นนั่นเองเนาะ เล่นได้ถึงแรง แพทินัมนะ ถูกแล้ว แรงแพทเนาะ แล้วก็แรงโกนะคะ เล่นได้ถึงแรงคอนเลยเดียว ก็คือเป็นการเรียกว่า จัดอันดับแรงได้แบบว่าถือว่าครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองนะคะ แบบว่าไม่ได้ห่างจนเกินไปนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กดไปที่เลือกโหมด แล้วก็เห็นไหม เราอยู่อันจัดอันดับกับไม่จัดใช่ไหม เราเลื่อนจัดอันดับกันนี้นะ แล้วก็กดไปรูปแรงเนี่ย มันจะมีอธิบายนะคะ ก็อย่างเช่นว่านี่ไง ผู้เล่นรวมทีมได้โดยไม่มีการจัดอันดับตามช่วงระดับ มันก็จัดอยู่แหละ แต่ทีเนี้ยก็คือมันเป็นการจัดอันดับแรงที่กว้างมากขึ้นนั่นเอง ทำให้เราเล่นแบบว่า เฮ้ย เราอยู่แรงเอทแหละ เพื่อนเราอยู่แรงใดใช่ไหม เมื่อก่อนเล่นด้วยกันไม่ได้ อันนี้ก็คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนที่อยู่แรงใดจนถึงแรงแพทได้เลย แรงแพทแรงโกนะ สมมติเราอยู่แรงเอทละ ก็ยังเล่นด้วยกันได้อยู่ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าสมมติว่าแรงเริ่มต้นอย่างแรงบอลเนี่ยก็คือเล่นได้ถึงกับเพื่อนที่ระดับแรงใกล้เคียงกันก็คือแรงแพทเท่านั้นนะคะแรงบอลก็ต้องเข้าใจเนาะแรงบอลคือแรงที่ยังเริ่มต้นอยู่นะคะตรงนี้ ในหัวข้อที่2เขาบอกว่าผู้เล่นที่ไม่ครบตามเงื่อนไขจะไม่สามารถเล่นด้วยกันในหมวดจัดอันดับได้แต่ยังเล่นด้วยกันในหมวดไม่จัดอันดับนะคะก็ยังเล่นด้วยกันได้ ก็คือสมมติว่าถ้าเราเล่นจัดอันดับแรงด้วยกันไม่ได้จริงๆเนี่ยเรายังเล่นหมวดไม่จัดอันดับได้อยู่นะไม่จัดอันดับนะคะก็มีคลาสสิกเนี่ยเหมือนกับจัดอันดับทุกอย่างเลยทีเดียวก็แค่แบบว่าไม่รวมแต้มแรงเฉยๆ ทีนี้เขาบอกว่า เกมในเรื่องของการจัดอันดับแรงที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็คือเกิดจากที่แบบว่า เขาจะอิงตาม มุมมองแล้วก็ขนาดของทีมไปด้วยเนาะอะไรประมาณนั้น แล้วก็กรณีที่มีการร่วมทีมแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์นะคะเคยใช่ไหมที่แบบเราอยู่แรงเซิร์ฟเรียกว่าอะไรเซิร์ฟเอเชียเนาะแล้วก็มีเพื่อนที่แบบอยู่เซิร์ฟแบบ เกาหลีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเข้ามาร่วมทีมนะคะเขาก็ยึดตามระดับแรงเหมือนกัน แล้วก็เวลาสมมติว่าทีมเราไม่เต็มใช่ไหม การจับคู่แบบสุ่มเนี่ยเขาก็จะอิงตาม ระดับแรงค์อยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือตามที่ตัวเกมได้มีการพัฒนาปรับปรุงเข้ามาใหม่ในส่วนของการจัดอันดับนะคะระดับแรงค์การที่แบบเราสามารถเล่นกับเพื่อนของเราได้แบบนี้ประมาณนี้กันคร่าวๆเนาะ